แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูกลุ่มกล้วยเบรกแตกหรือกล้วยมีรูนะคะ โดยนำผลผลิตจากสวนของสมาชิกเองเนี่ยเป็นกล้วยที่ปลอดสารอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันของกลุ่มนี้นะคะ
ทำให้กล้วยราคาถูก
อืม
เราก็เลยต้องแปรรูป
อืม
เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเรา เราเขาเลยปรึกษาของพัฒนา พัฒนาแกก็เลยมา สอนวิธีทำกล้วยเบรกแตกให้เราค่ะ
อืม
แต่ถ้าใครอยากสนใจก็ มา
อืม
เรียนรู้กับเราได้ค่ะ
ครับ อ่าครับผม อืม
เราก็จะใช้
แล้วเราเราใช้กล้วยกล้วยอะไรกล้วยน้ำว้ากล้วยอะไร
ใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ
อ่า
กล้วยน้ำว้าหลักส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยน้ำว้า
อืมใช้กล้วยอื่นได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้กล้วยหอมได้กล้วยหักมุกได้ แล้วก็มันได้เผือกได้ค่ะ อันนั้นแหละค่ะ
อืมเยี่ยมเลยกูด
เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับ
กล้วยค่ะ
ได้ความรู้อะไรบ้างกลับไปทั้งสองสามฐานที่ผ่านมา
กล้วยมันแบนหมดแล้วค่ะ
สนุกดีสนุกดีนะแต่ละฐานเขาก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับอืม
อยากถามหน่อยว่ารู้สึกเป็นไงบ้างครับมาเรียนรู้ที่นี่ครับ
รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ปกติที่ไปดูตามที่อื่นนะคะ มันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย จะเป็นแผ่นธรรมดาประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้คือกล้วยฉาบธรรมดานะคะ แต่พอมาเห็นที่นี่เรารู้สึกทึ่งเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันมันเป็นรูเนี่ยมันเป็น
อยากจะขอบคุณสำหรับ ผู้จัดโครงการนี้ไหมครับ
อ๋อค่ะก็ ก็ รู้สึกว่าขอบคุณคนที่จัดโครงการนี้สามารถให้เราแบบว่าให้มาเรียนรู้หรือให้เรามีโอกาสได้มาสัมผัสกับ บรรยากาศอย่างนี้ด้วยค่ะ ได้เราฝึกทำฝึก เรียนรู้กับการทำเผื่อเราจะไปทำเป็นอาชีพเสริมที่บ้านได้ด้วยนะคะ
ค่ะพี่สมยศ
ส่วนเอาค่ะ
อืม
น้ำสิบน้ำตาลหก
อ่า
กรอบอร่อยใช่ไหมครับ
เคี่ยว เคี่ยวเคี่ยวครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
original